จับทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตจูกุชุกคนพี่น้องเนาะมาหาบ่อสิบอกับส่งยูทูบมองว่าเพียงชายใจกันร้อยเพียงเนาะคือยังขังอยู่นี่อยู่เกลื่อนของโอ้ยังไม่ได้เมื่อเบิร์ตเนาะพี่น้องเกลื่องคอกยังไม่ได้เมื่อเบิร์ตเกลื่องคอกบ่อสิงคิดว่าเพิ่นยังอยู่นี่เอาห่มผ้าเเ่เก่กาอันนี้เนาะ เอาไปเบิง่งอ,อยู่บนโกหลังนั่นก็เห็นแต่เตชอพระพี่น้องไงเนาะมาเฮือนอีกแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นล็อกไว้คักแน่แล้วบ้านใส่กอนใส่กุญแจล็อกคือเก่าพยายามเข้ามาอ่าให้กำลังใจแล้วนะพี่น้อง,งเนาะมาดินมาหัวน้ำดาวแต่ว่ามาบ่พ่อพี่น้องไงเอาพอ นอนจะไปหาหน่ไนอไหมนอนยังคือเก่าเราแนะ่พ่อแม,ม่พี่น้องเอฟซีพอเย็นๆกะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมบรรยากาศอยู่เฮือนเราพี่น้องมาผู้เดียวเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีมื่อนี้พี่น้องเลยเดินทางตลอดคือเก่าพี่น้องเนาะฝากเอฟซีเป็นกำลังใจให้ในะพี่น้องเนาะบางคนนะ เป็นกระเบิงตลอดพี่น้องไงเนาะติดตามมาเยี่ยงว่าี่ถ่ายคลิปเยังกะเป็นกระเบิงพี่น้องไงเนาะก็ขอขอบอกขอบใจเป็นอะไรบางคนบางคนเป็นบรรยากาศเบิงกะเป็นกระเบิงแต่คลิปที่เป็นมัดกะโบเป็นเงี้ยน้องเพียงเนาะขอแต่ว่ายเอาถ่ายให้เบิงร่างเท่าร่างที่บัดเอาบริแรงเพราะนั้นพี่น้องไงเนาะเอาบริมาถ่ายอยู่นี้บัดไปถ่ายแถวอัน

ถ่ายแถวอื่นแห้งบ่มีคนสิเบิงพี่น้องเนามาอัปเดตทางนี้ต่ออีกบาดนี้ทางบ้านทางเฮือนของหมอสิงห์พ่อแม่พี่น้องบางคนเพิ่นก็ว่าเฮาอ่ามาบุญวายอนันนี่กับเราพี่น้องมันก็่แม่นพี่น้องเนาะเฮาถ่ายคลิปพี่น้องเอ้อ ก่อนลาสิมาอันเป็นบอยซิงให้เอฟซีหูชักเน,นี่ยกะคนเพิ่งกะเพิ่งจากคลิปเน,น,นี่ยกนะยังนแหละพี่น้องมื่อกี้แต่ว่ามาบอกเพาะบอกเพืว่ารับไปใช้พี่น้องเอาเข่าไปเไปบิ่งนได้นะฮะบุกเห็นแล้วเห็นแต่หากยังเดือดแต่พอห่มกับเสือเก่าเราอยู่ฮันท้ายหัวดวงดวนเรียนๆอยู่นนะ่ะพี่น้อง ต้นนั่นไม้ต้นตอกนี่คือจะเป็นน,นั่นตั้งแต่ตะกี้พุ่นแหลพี่น้องตั้งแต่อันบวชเวียงเข้ามากระบอกเอ็นตัวนั้นแหละเทียเป็นทางแล้เวเข้ามานี่เข้ามารอบใหม่นี่ตั้งแต่บวชชิงเลาวไปวัดบวชเมื่อวานนี่ ทานทีวเวียนเบิ้งคลิดสวัสดิกับบอลเอน็นเดี๋ยวว่าเข้ามา,าไม่กลัวแล้วก็ยังมีอยู่ยังนัินอยู่พี่น้องตัดผมเนมาะเมื่อวานเนาะเห็นเพิ่นเพิ่นตัดผมก็เลยนะก็เลยใบ,บเวียนเข้ามาอีกตัวหนึ่งยังเพอร้างเพิ่นมันแต่ส่งลูกเพิ่นทั้งเงิน อ่ ờ, มามอสีมายูพี่น้องไงอ้เนาะถ่ายเอฟซีได้บึงได้ชมนุ่มกันเป็นเนี่ไดพี่น้องเอ้เนี่ยาะจะออกไปเจาะบ,บึงอยู่ทางพุ่นว่าชวนไลก็เห็นทีมงานถ่ายเพิ่อนเพิ่นมักนั่งอยู่ตามตามผมใหม่ผมยัองอยู่หิมทางหิมยังหิมสวนอยู่ทางนอกคุณพี่น้อง บ่อคอยเขามามีจะปรามานอนนซะื่อตอนคืนอันนี้ก็มาหาก็ออกไปนี่นี่เบิ่งหอยนี่หอยยังขึ้นเฮือนยังมีหอยอยู่ยังหอยขี้ดินอยู่ยังมีร่องดอยอยู่เมื่อวานนี่ก็เมื่อจนคำทางรถบ่อบจิตเิ่นนันแน่นนนก็ได้เขาอู ็เลยเมื่อจงคำพี่น้องค์เนาะวาน,นมื่อนี้ก็มีโอกาสมีเวลากลับมาทางนี้อีกถ่ายให้เอฟซีในเบิงในชมร่วมกันหรือว่าะไรได้ในที่เนาะแต่ว่าโบหินดาวเป็นองเ์ในมืนน่อวานโบหินทางกันบางซิงพี่น้องเคยบ่เห็นว่าบ่าเห็นว่าสีเข่ามากเนาะ มอเห็นมาที่เข้ามาแล้วก็อ่าแล้วจะไปใช้เพิ่นอยู่แถวนั้นแหละบ่ง่ายๆว่าผู้ใดห้องมุดเราอยู่มากก,าาก,มากับพ่อเราอ่าผู้ใดโบ่ฮู้ก็มากกับบุพเพเบาเสียงกับพ่อเพิ่นอยู่อ่าอยู่ทางเพิ่นก็สิเข้ามาหาเบาสิงคือกันซื้อขวดเจมาใช้ไม้ได้ไหมเน,น,นอง คือมาเ่มวานนี่ยเซมวานนี่เห็นตัดผมเป็นเบาเอนภาพแบบตัดผมว่าเบาสิ่งอยากบวชเมนเทโบอโเนาะเวียงกะเดเข้ามาเบิง้งพอปิดพลาดจะต้องกราบขอโทษขอภัยน้ำเอฟซีเชิงโดดเบาเอ็นมาจังเนาะพี่น้องเนาะ พอน่ะดีพี่น้องเงินมเมรินชิงดุริบเลยโมเมนเนาะชิงดุริอสอาบาา้านมากีการไปพานมาคุณโอยูรถตดแพ้ตังมาเรายัางไปตุ่มอยู่บนบนนั่นคือเก่้าแค่ตังนะพี่น้อง แต่ตงงันแล้วยังไปตุ่มอยู่บนที่กูหลังนั่นคือเก่าจะได้งว่าอัางสิษเพะผาห่มผาเพแล้วมันเปียกเง้มือฝนตกมันเราได้พึกมาเราได้ตามมาเมื mm. ่อวานนี้ทางบอกเห็นเป็นกับได้พาบสิษัทท่าทลมกับสทงกีฮขาเบิง นี่แหละพี่น้องเพายังไงว่า,า,วาคือเล่าหน่ะต้องมีคนที่คอยอยันอ่าแนะน้ำคอยบอกต่างบทสิถ้าโบมีคนคอยบอกคอยแนะน้ำนี่ปล่อยไปเลยเลยกะน,นี่เชียนอันนั้นคือเก่าแต่ว่าเฮือนนี่มันลอกไปแล้วพี่น้องนะเนาะ โอ้มียุงในกี่น้องไอ้บัานกเพียงมานั่งคาเดียวนึงยุงครบเก็บมียุงเนอะยุ่งอืมจะยังไงก็เบิงชมกันเอฟซีในกี่ คอยให้กำลังใจมันโบจ่กคมถ่ายได้พี่น้องมันโบเห็นบอ่อชิงเนาะมีแต่ว่าถ่ายพ่อแม่พี่น้องได้เบืง้งไปว่าอ่าเอาได้เข้ามาเด็ดคิดเพื่อจะโอ้ลมก็บอ่อชิงให้เอซีเบ,บอร์บุรีพันมักในคลิปบ่อชิงจะบอกว่าพ่อเล่าเหมือนี่พ่อเด้อพี่น้องเด้กอ่ามีแต่ว่าเห็นกะ ในคลิปอื่น,นอาจะเป็นตอนแรกเราออกไปลังอยู่ขายห้อยเหมือนนั้นก็เจอเห็นเราขายห้อยอ you know. ยู่เนาะบางทีโลพังเบิจกจั่หน่อยเนาะหนึ่งเทื่เรามาเพื่อทางทีมงนานกับทางเขาบรเซนเป็นกนทีิเขามานียอยู่ขนะเพียง มาสิงคือกันเป็นวานนาะตมาจิตเป็นยังหมูมากมาือนอีกบาเวียงได้ออกมากอดี่้อามาจิตเป็นยังอันไปนาอยู่บาเวียงได้ขี่รถจักรวานนี้ไปอำเ่อเมือวาน

ยังไงยังน,นาวบา้านเศษไหนจะเข่าไปเบิ่งบนแล้วนอนน้ำหันได้บเ่เศษจยู่นอกพุ่นเอาสิออกไปนอกพุ่นก่อนบันครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตชูขูชูค,คนพี่น้องเหเนาะ วัชหมองชวนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนะาะกับวัดดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกตีหนึ่งพอๆกับช่องยูทูขคงว่างสใจใจกันโดยเก่าคือเดิมน่องเอวีสองหน่เนาะอ่าเด็ยนใชอยู่นะชายไม่งนเ้าไ่วงนกก่อนนกาเย็นนีดตดวดิใช้อัน À, bài bài bao men cha của hương anh phơi cứ qua đi khút để đồ, nhưng mà chưa thấy bao nhưng khút giro mà mà nhưng mà chưa ừ. mang cả nhưng mà pho khám phoแพทย อ่าด ah, ุลวนลเดียนชื <performance. S 1> Never, ่อบ้านนี Hence, ่เนาะบ่มีผู <im> ้อันพอดในเบิ WOW. <im> ่งรถเฮ็ดดุลวนลเดียนเงาไปเลยหรือเปล่าฮะเงาไปเลยเนาะเงาไปเลยหลังจากแตกตื่นเป็นเงี้ยเบาเยิ้งโยคันสบายมาในม้วนไี้คุณของนามบอนั่นแมนไปเบิ่งนยุ่งหาจะว่าพอปอดปอกปลาร้าไปยักน้าออกจักมันออกอยู่งได้อรัมนี่เนาะค่งได้ยุ่งสามกระทางบ๊อบบอได้ยังกันะ เฮ็ดได้หอนเนาะของกัน่ได้พี่น้องเไยเพิ่อนมายู่เพิ่นไปคุดจีโร่ตั้งแต่เช้ากูนายคอยมากกับโบได้เห็นโบมานแท้เนี่ยเนาะเขาไปหาประธานจริงกับบุอมาไ่มีบุมานบอมามาบุมานอันนี้เป็นตายบุอยากมาอันนี้นี่น้ำกบเพิ่นตัวนี้พี่น้องเไยเนาะไปคุดกลุ่มห้องน้ำ ห้องน้ำบัดน,นัน่นอันนี้เห็นเนาะพี่นาะงามนี่มันก็มีน้ำออกนุ่นขี้ตม ฝั่ลูกคอยวดิตาดิ้านนสวนเนี่ยตัหนาตัเลดนนายมือเนี่ยบริการเเท่อนะมือนั่นมหนีนะัวนนี่ะเียเนสัมภาษณ์ตอน้นะเนโครงการเชือัวตอย่างล้วนเลี้ยนะบมเห็นผัเจ้าของเพื่อนเพิ่นเนาะสบายดีสบายดีสัมภาษณ์น้ำกันไหมไาจรกันยังเยกัา้าบ่ตบ่ไห่าพอรู้แทย์ไาดว่าเสียงจกรักหรัวนะกลว่าสิไเนาะคุณรัก ช่นั้นชอยนี่ t บัล้วเมื่อไหม่เขาก็เฮ็ดเนาะแม่เขาเอาค่อยพดไปเรื่อยๆแล้วหาคนกับเราได้เงินให้เราบ่นั่งใบนะเงินะไมาเราบุญรเห็นเลยเออคำว่าเงินใหรเราเราชนะหมดนั้นเหมนั้นเราให้ยื่นั่นใช่นีมจือนำเย็นแล้วก็มาถวานนั่นวันนี้ก็ให้แร้อยู่มือเนาะเม่หรนคุมือ แต่เราไปคูจิร่เราคนมักพรอนี่วางกัไกินขนมปั้นกันนนะกินขนมอ่างบ่บ่ลเอามาินมไ้ิมกินขนอ่างบ่อ่ต๊อดเอาขนมมาใช่น่ะเอาไ้จิ้มขนมชอโตมากินขนปั้นกันเร็จแบบเงียบดิเอาเองมีอไมาเลยเอาอมากินมาินมาิยาทุกทุก่าไปเอาไปไปกินพี่น้องแซ่บได้กินหลายคนน่ะเอาวางไพเฮือนนอขายขนมเฮือนนอคายขนมเฮือนนอขายขนม เอาของเมียมาื่อยยกน้ำบอก้าไปเจมร้อย้เอาวมาบ่บ่แล้วเอบ่อากินน้ำบ่แผลได้คนนั้นตุกินกินขนมไ่มากินเลยนี่ยคนใหญ่เลยบัแมนน้อยอนนี้่กินเหใหญ่กินเอ็มคนเยวกินบาีคนคนแปกินู้เดียวมันจะกบัดไ่บอกนะหืมหอมอกมากคือเบื่อ เห็นจะสังซีมหลุดหรอนไม่คระตุกเงใหมนะบเห็นไหมไม่มันมีเลยนะไม่ไม่เสร็จเดียวได้ชวนกวาดฮิตได้ไม่บมมีเลยรอาจจนึงแล้วทตตู่ใม่เพิ่นเพิ่นให้เพิ่นใหม่ไม่จำนี่นะจำนี่กับบุก้าอะกยเตยต้องถามขเจ้าคนนเนาะเพิ่นเยะเอนเตัด อ่าเธอจ้ะแต่ว่าเจ้าบอกเหมือนที่นี่ที่งานบอกพูดกหามือนอีโค้งช่างนั่นตัดน้่นเราก็ได้แต่ว่านั่นนะอยู่ในหนังใบอยู่เพาะอยนี้ะบอกขนาดนั้นก่อนคือเดี๋ยววันอยุดฉันเนาะทำบ่ได้ได้ทางสี่ว่าครับวันนี้ก็คือไม้กอบพวเฮ็ดไหนเฮ็ดมันขวมาครบแล้วเขาก็เฮ็ดบต่ว่าเดี๋อ้าวมันบ่มีไม้ก็จะเฮ็ดเป็นบ่ไม่กลมไม่ใช่ไม่กลมถึงกับอันนี้ เอาเห็ดยาวนะไม่กลมไม่ได้ใช่นะมันักมันแน่นหนาแท้เห็ดพรมันมันแน่ในขนาดนั้นชายังได้ชื่อี่ชื่อแล้วชื่อชาเทไรจำหนินน้อยจำหนิชามชาวที่แทนหนึ่งเองไพกับบกันามาบเนี่โบเกมาบอ๊ะ้นาเนี่วาเนี่ บ้านหอยให่แล้ละโยมมันไก่น้ำมันรถปเป็นล้านห่านเอ้ยเราก็ไม่ให้เจ้าลักให้หรือล้านนะไหนซ้ำนี่เจ้าชุมเจ้าคิดว่าซ้ำนี่ชุมเจ้าซื้อเศษหนึ่งประนันศรไปตัดตัวที่เพื่อนทิ้งใหม่แล้วเพื่อนใหม่นะเดี๋ยวนี้ค่ะไปซื่อเศนหนึ่งทำไมเขาเพื่อนไหนตู่เพื่อนใหม่เพื่อนหน่อยกับโบแมนโบแมนว่าชีไปตัดเอาโล่ละเล็ของเพื่อนไว้อันนี้คือตัดนี่คือหน้าของน้องไอ้เทิด ถ้าว่าม่ไม่นี่หละเอาสิซื่อนะเพิ่นมาเลยกับลักกู้เอาสร้างเพิ่นแล้วนะอ่านั้นคือมาห้เพิ่นเอรมาห้ยด้ใชะอันนั้นแหละบอกไอ้เธอแล้วว่าังดีตานมาคุณมดดีกว่าเนาะเช่นน้าเต่ได้ตู้ไปป่อยซโอ้ยโมเมนต์วาสิไปหาตัดนเราป้าปีตัวที่ได้ย่าไปตัดเอาคือปต่ตัดเห็นโชคกน่โว้ยร่างเห็นนงโเป็นยังเพิ่นโมไหมรอันได้ยุ่นน้ำกชครส่วนตามตาอันตาลอยเอานม่ันึ่มือนึ่งลยเนาะ ทางครัวก็ไปอีกบาทไปจ่ายเงินครับตัดที่กาครับตัดสิการหัวตามสี่ชิพรักผู้ใดสี่ห้ดันเนินการพี่นถูกเสียงแผ่วุ่งคงเป็นทางบ่แม่นฮะบ่แม่นเสียงกระปุถูกหัแมสเย็นมาเราว่ากระผัวเราผัวเราย่างออกไปฮะไม่ไม่กระถิ่นน้ำหมันแกนบันไงพอเพี้เห็นเราหัวลูกสมันจับแกนขั้วชับมะแข็งไม่กระถิ่น เาขาหากบักใบคนหางหมาเออไม่กระตินกะมีแกนด้วยวันน,วนี้แล้วแกเดือดเชิงกระตินนะลงระตินใหญ่บ่กูกระติวไงขัดไปเป็นนี้เลยพี่น้องเไยเนาะคลิปนี้ติดประมาณนี้ได้พี่น้องเลยเจ็ดข่าวถ้ากระต้องกับขอโทษขออภัยเราอยู่นีแต่เดินทางกลับบ้านนี้นาะงถึงเนาะสบายดีพี่น้อง